สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะค่ะวันนี้เนาะจะมาสอนเทคนิคการจำนะคะ เกี่ยวกับคำนำหน้าหน่วยเนาะแล้วก็การจำตัวคูณเทียบนะคะ ถามว่าเราจะจำไปทำไมแล้วไอ้คำนำหน้าหน่วยตัวคูณเทียบเนี่ยมันมีประโยชน์อะไรนะคะ ก็คือปกติแล้วเนี่ยอย่างหน่วยเงี้ยถ้าเราเป็นพิโกอย่างเงี้ยถ้าเราจะเขียนนะคะเป็น10ยกกำลังลบ12ใช่ไหมถ้าเราเขียนเป็นเลขปกติเนี่ยมันจะเป็นแบบ 0.00012 ตัวอย่างเงี้ยแล้วก็1อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งถ้าเราเขียนจริงๆแล้วเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็เลยแบบใช้หลักในการตัวเทียบมาค่ะมาช่วยนะคะ ในเรื่องของการเขียนให้ง่ายยิ่งขึ้นเนาะซึ่งเรื่องนี้นะคะเราจะเจอในวิชาพวกฟิสิกส์เคมีนะคะชีวะอาจจะมีนิดหน่อยเนาะในเรื่องพวกนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจำหน่วยพวกนี้ได้เนี่ยมันจะใช้ประโยชน์ในเรื่องของ การแปลงหน่วยด้วยนะคะ ก็เชื่อว่าถ้าใครได้เรียนม.4 เนาะเกี่ยวเรียนฟิสิกส์หรือว่าเคมีเนี่ยคุณครูเขาก็จะให้มาท่องนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี้ยเนื้อหาที่เขาให้ท่องเนี่ยมันก็จะมี10หน่วยด้วยกันเนาะอันนี้ก็คือเอามาจากหนังสือเรียนนะคะ ของวิชาเคมีชั้นม.4 นะคะ ในเป็นหลักสูตรปัจจุบันปรับปรุงล่าสุดเลยก็คือปี 2560 นั่นเองเนาะถ้าสำหรับใครที่ท่องได้แล้วนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยเนาะเพราะว่าเราจะต้องใช้แบบต่อไปเรื่อยๆเนาะส่วนใครที่ยังท่องไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวมาดูคลิปเทคนิคการจำกันนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยในหนังสือเนี่ย เขาเนี่ยจะแยกออกมาเป็นแบบให้นักเรียนเนี่ยจำง่ายอยู่แล้วนะคะ ลองสังเกตดูเนาะอันนี้จะแยกเห็นไหมคะสามอันบนเนี่ยมันจะออกเสียงเป็นแบบสระโอเนี่ยคือพิโกนาโนไมโครพวกนี้เนาะตัวเทียบก็จะเป็น10ยกกำลังลบ12สำหรับพิโกนาโนก็จะเป็น10ยกกำลังลบ9ไมโครก็จะเป็น10ยกกำลังลบ6อะค่ะตัวย่อก็คือตามนี้เลยเนาะเป็น P เล็ก N เล็กแล้วก็เป็นตัว U อะค่ะ ส่วนต่อมานะคะมันจะออกเสียงเป็นแบบสระอีอะค่ะ ก็คืออย่างมิลลิเซนติเดซิกิโลพวกนี้นะคะ แล้วก็ต่อมามันจะออกเสียงเป็นแบบสระอะคือเมกะจิกะเทระนะคะ เทระเนาะ ที่เขาเรียงมาในแบบหนังสือเนี่ยมันก็ค่อนข้างจำง่ายอยู่แล้วใช่ไหมคะ ส่วนตัวเทียบเนี่ยเขาจะเรียงตั้งแต่ค่าน้อยสุดใช่ไหมคะ เรียงมาเรื่อยๆจนถึงค่ามากสุดเนาะคือตั้งแต่ลบ12นะคะ มาถึงตัว12เลยนะคะ ตัวเรียงก็จะเป็นพวกตระกูล R 6 9 3พวกนี้ค่ะคือ3หารได้ลงตัวเนาะจะมีแหลมมาก็คือจะเป็นลบ2กับลบ1นะคะ วันนี้เนี่ยจะมาสอนแบบจำเป็นคำคล้องจองนะคะ ก็คือจำเป็น3หมวดหมู่นั่นเองเนาะก็คือจำเป็นแบบสระโอจำเป็นแบบสระอิแล้วก็จำเป็นแบบเมกะนะ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็ได้แต่งกลมาให้น้องๆทุกคนนะคะ ได้มาจำกันเนาะเดี๋ยวมาดูกลนะคะกลจะเป็นประมาณนี้ค่ะ ก็คือเริ่มจำตั้งแต่สระโอก่อนนะคะ สระโอก็คือมี3ตัวใช่ไหมดูตัวที่มันเป็นหนังสือตัวสีดำเนาะเราจะจำทีละ3นะคะทีละ3ตัวคือเป็นทีละชุดเนาะชุดแรกจำที่เป็นสระโอก่อนก็คือจะมีพิโกนาโนไมโครใช่ไหมเราก็เอามาท่องเป็นกรเลยเป็นอย่างนี้พิโกนาโนไมโครลบ12ลบ9ลบ6นะคะ ต่อมานะคะมาจำเป็น คำว่าอินะคะคำว่าอิแล้วก็จะจำเป็น มิลลิเซนติเดซิกิโลเห็นไหมมันจะมีสระอิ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 นะคะ ตัวสีแดงเนาะอ่ะแล้วก็จำคำยกกำลังนะคะ ก็คือไล่มา-3 -2 -1โยโย่ตามด้วยกิโล3ลบไม่มีนะคะ กิโลเนี่ยจะไม่มีลบนะคะ ตรงเลข3เนาะอ่ะต่อมาทีเนี้ยก็จะเหลือแค่3อะใช่ไหมก็จะมีเมกะจิกะเทระนะคะ ก็จะเป็น6 9 12นะคะ แล้วก็ท่องทำนองตรงท้ายว่าจำไว้น้องท่องกันให้ดีนะคะ โอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาท่องแบบเป็นกลหรือว่าเพลงเต็มๆกันนะคะ อันนี้แต่งเองนะ อ่ะมาดูนะคะ มาท่องจำคำนำหน้าหน่วยกัน มีเพียง10หน่วยเท่านั้น เริ่มจำกันตั้งแต่สระโออ่ะเริ่มขั้น step แรกเนาะพิโกนาโนไมโคร-12 -9 -6อ่ะอันนี้ก็คือไล่ไปเลย-12ก็คือเป็นพิโก-9คือเป็นนาโนไมโครก็คือเป็น-6นะคะอ่ะต่อมาจำเป็นคำตลก ต่อไปจำเป็นคำตลกอีอีนะคะ ก็คือคำตลกเวลาเราแบบเขียนคำตลกอย่างเงี้ย เรามักจะมีแบบ สร้อยคือเป็นอีอีอะไรพวกนี้นะคะ เป็นคำแบบภาษาวัยรุ่นนะเนาะ มิลลิเซนติเดซิกิโลไหลมา-3 -2 -1โยโย่ตามด้วยกิโล3ลบไม่มี ทีนี้เหลือแค่3อะมีเมกะจิกะเทระ6 9 12จำไว้น้องท่องกันให้ดีจำไว้น้องท่องกันให้ดีอ่ะประมาณนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวจะท่องเป็นแบบทำนองเพลงยาวๆอีกหนึ่งครั้งให้เพื่อนๆฟังนะคะเผื่อใครจะเอาไปจำเนาะถ้าใครอยากแบบจำเนื้อก็สามารถหยุดคลิปนะคะ แล้วก็ก๊อปไปท่องได้เลยเนาะมาท่องจำคำนำหน้าหน่วยกันอ่ะมีเพียง10หน่วยเท่านั้น เริ่มจำกันตั้งแต่สระโอพิโกนาโนไมโคร-12 -9 -6ต่อไปจะเป็นคำตลกอิอิมิลลิเซนติเดซิกิโลไล่มา-3 -2 -1โยโย่ตามด้วยกิโล3ลบไม่มี ทีนี้เหลือแค่3อะมีเมกะจิกะเทระ6 9 12จำไว้น้องท่องกันให้ดีจำไว้น้องท่องกันให้ดีโอเคเป็นไงคะ ทำแบบมาแต่งอย่างนี้ให้มันเป็นเรื่องสนุกเนาะหรือว่าใครจะแต่งเป็นแบบเนื้ออื่นก็ได้นะคะทำให้เราเนี่ยสามารถจำได้นะคะ อย่างอันนี้จะยกตัวอย่างเนาะอย่างเช่นอ่ะเทคนิค แบบเอาคำอื่นมาเชื่อมนะคะทำให้จำได้เนาะอย่างเช่นคำว่าพิโกแบบเนี้ยพิโกมันจะออกเสียงคล้ายๆกับคำว่านิโกใช่ไหมนิโกเนี่ยก็คือจะเป็นแบบคนผิวสีใช่ไหมผิวคล้ำเพราะฉะนั้นความสว่างเนี่ยจะแบบน้อยสุดเลยมันก็เลยแบบโอ้โหติด-12เลยใช่ไหมคะแล้วคราวเนี้ยพิโกเนี่ยมันจะแบบตรงกันข้ามใช่ไหมกับคำว่าอ่ะ เทระใช่ไหมคะก็คือจะเป็น10ยกกำลัง12ใช่ไหมเทระเราก็จำไว้ว่าโอ้โหถ้าคนแบบ ตามยุคของคนไทยอะค่ะก็คือชอบคนขาวใช่ไหมคนเทระก็คือให้จำว่าเทระเทระก็คือคนเทระเนี่ยจะต้องมีความขาวระดับแบบ12อะค่ะแต่ถ้าแบบติดลบ12ก็คือแบบมีความดำเป็นเหมือนแบบคนนิโกอะไรประมาณนี้เนาะก็คือเป็นเทคนิคประมาณที่จะจำแบบนี้ก็ได้อะอย่างคำว่านาโนอะนาโนอย่างเงี้ยเราให้จำเป็นแบบนาโนเทคโนโลยีนะคะแล้วก็จำเป็น-9ก็คือนาโนเทคโนโลยีเนี่ยมันมีความก้าวหน้าใช่ไหมก้าวหน้าตั้งแต่สมัยแบบตั้งแต่ยุคก่อนๆเลยนะคะตั้งแต่แบบติดลบเลยจนสมัยเนี้ยมันก็แบบพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆอะไรแบบนี้ค่ะ เนาะประมาณนี้นะคะ อย่างคำว่าไมโครอย่างเงี้ยอาจจะจำเป็นแบบนักร้องก็ได้อย่างเช่นไมเคิลแจ็คสันใช่ไหมคือเขาก็เป็นคนแอฟริกันใช่ไหมคะซึ่งก็เป็นคนผิวสีแต่คราวนี้เหมือนเขาเป็นโรคด่างขาวใช่ไหมคะจากที่เขาเนี่ยมีแบบสีผิวระดับแบบติดลบ12อย่างเงี้ยเขาก็เป็นโรคด่างขาวทำให้สีผิวของเขาเนี่ย มีความที่แบบเหมือนขาวอะค่ะจนแบบมาอยู่ที่-6อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ลองไปหาคำเชื่อมโยงกันดูเนาะให้เราจำได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะส่วนคำพวกตระกูลนิลิอย่างเงี้ยเราจะมักเจอใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วอันนี้เชื่อว่าน่าจะจำกันได้อย่างคำว่ามิลลิอย่างเงี้ยมันก็มาจากพวก 1,000 มิลลิกรัมอย่างเงี้ยมันก็จะเท่ากับ1กิโลกรัมใช่ไหมเทียบอย่างเซนติเมตรอย่างเงี้ยก็คือ100เซนจะเท่ากับ1เมตรอย่างเงี้ยใช่ไหม100เซนมันมี0
มาก็
2ตัวใช่ไหมคะแล้วก็ติดลบให้มันนิดนึงมันก็กลายเป็นแบบ-2แบบเนี้ยค่ะเนาะส่วนกิโลเนี่ยอันนี้ 1,000 มิลลิกรัมเท่ากับ1กิโลใช่ไหมเราก็แบบจำกันได้อยู่แล้วนะคะประมาณนี้เนาะอันนี้เป็นทริคเล็กน้อยๆนะคะเผื่อว่าใครเนี่ยไม่ถนัดในเรื่องของการจำเป็นกรนะคะเราจะมาเชื่อมโยงแบบนี้ก็ได้นะคะมันก็ทำให้เราเนี่ยจำได้ง่ายยิ่งขึ้นเนาะนำสิ่งที่เราแบบรู้นำสิ่งที่เราคุ้นเคยมาเชื่อมนะคะกับคำที่เราจะจำนะคะ ส่วนตัวย่อเนี่ยมันจะตรงตัวอยู่แล้วเนาะอย่างคำว่าพิโกอย่างเงี้ยก็คือจะเป็นตัว P เล็กนาโนก็จะเป็นตัว N เล็กก็คือจะเป็นตัวหน้าค่ะจะมีที่แตกต่างก็จะเป็นคำว่าไมโครซึ่งมันจะไม่ใช่เป็นตัว M เล็กเนาะมันจะเป็นตัวแบบเป็นตัว U อะค่ะ U เล็กนะคะ อ่ะเพราะว่าถ้ามันเป็น M เล็กเนี่ยเดี๋ยวมันจะมาซ้ำกับคำว่ามิลลินะคะตรงนี้เนาะ อ่ะส่วนตัวอื่นก็เนี่ยค่ะตรงตัวตรงนี้จะมีเมกะก็จะเป็น M ใหญ่อ่ะจิกะก็จะเป็น G ใหญ่เทระก็จะเป็น T ใหญ่เนาะพวกตระกูล3ตัวเนี้ยนะคะมัน3ตัวท้ายเนี่ยมันจะเป็นตัวแบบตัวย่อที่มันเป็นตัวใหญ่นะคะ อันนี้ส่วนเรื่องตัวย่อเนี่ยเชื่อว่าหลายคนก็คงจะจำกันได้นะคะจำได้ไม่ยากเนาะค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเทคนิคการจำนะคะที่แบบเป็นคำกรสำหรับคำนำหน้าหน่วยแล้วก็ตัวคูณเทียบเนาะก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้กับเพื่อนๆแล้วก็น้องๆทุกคนนะคะไปใช้ในการจำกันเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังจนจบคลิปค่ะบ๊ายบาย